สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Quinzel ช่องให้ความรู้เกี่ยวกับเกม Terraria คลิปนี้เราจะมาพูดถึง potion กัน ถ้าจะสู้กับบอสแต่ละตัวในเกมนี้ ถ้าไม่พึ่งยาอะไรเลยก็พูดได้คำเดียวว่าอ้ากรีดร้องกันออกมาเป็นแถบๆ กดตีกันจนนิ้วล็อก แต่ถ้าเพื่อนๆได้ยาดีจะเป็นสีแก่ตัว บอสพวกนี้จะสลายเป็นผงไปได้อย่างเกือบง่ายดายและ potion ในเกมนี้ก็มีหลายแบบหลายสูตร ไม่ได้มีไว้ใช้สู้บอสอย่างเดียวนะ ความสำคัญ potion เป็น item ที่ใช้ในการฟื้นฟูเลือด เติม mana หรือแม้กระทั่งมอบ buff อเนกประสงค์ต่างๆ นานาให้แก่ player เมื่อดื่มมันเข้าไป เพื่อทำให้สะดวกต่อการทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกินเพื่อเสริมดวงตกปลา เพิ่ม damage ในการต่อสู้ เพิ่มจำนวนสมุน minion หรือกินให้พลิ้วและอึดในการรับมือกับบอส ซึ่งยาแต่ละขวดแต่ละชนิดก็จะมีระยะเวลาของ buff นั้น ๆ แสดงอยู่ด้วย แต่เราก็สามารถ cancel ผลของยา buff นั้น ๆ เมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการ ในส่วนของ potion เพิ่มเลือด เราจะสามารถกินยา heal ได้แค่หนึ่งขวดต่อหนึ่งนาทีเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถใช้ยาเพิ่มเลือดติดต่อกันได้รัวๆ แย่หน่อยนะ และในช่วงต้นเกมของเพื่อนๆ potion อาจหาได้ง่ายๆจากกล่องและไหตามในถ้ำ ซึ่งก็นับเป็นรางวัลจากการสำรวจที่ยากเย็นของเรา แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ยาเยอะๆ หรือว่าหลากหลายตรงใจมากกว่านี้ ก็ทำการปรุงยาเองไปเลย Alchemy Table คือ Crafting Station หลักของเราในคลิปนี้ โต๊ะปรุงยานี้เป็นที่สำหรับปรุงยาทุกชนิดในเกม Terraria เหมือนอย่างที่เคยบอกไปในคลิป Crafting แต่เราก็สามารถทำโต๊ะปรุงยาแบบง่ายๆได้ จากการเอาขวดแก้วมาวางบนโต๊ะหรือแพลตฟอร์ม แต่ Alchemy Table จะทำให้เรามีโอกาสที่จะไม่เสียวัตถุดิบในการปรุงยา ส่วนวัตถุดิบหลักๆที่ใช้ในการปรุงยาก็คือ Bottle Water ขวดแก้วที่เพื่อนๆนำไปตักน้ำมา พร้อมกับสมุนไพรหรือปลาต่างๆที่ใช้ในการ craft ยาชนิดนั้นตามสูตร Herb สมุนไพร เป็นพืชที่ใช้ในการปรุงยา เพียงแค่เพื่อนๆเดินสำรวจโลกไปเรื่อยๆ ก็สามารถเจอสมุนไพรได้ตามพื้นดินของแต่ละ biome หรือหาได้จาก herb bag ถุงเก็บสมุนไพรแบบสุ่ม สมุนไพรแต่ละชนิดจะเกิดในต่าง biome และโตตามเงื่อนไขที่ต่างกัน แต่เราก็สามารถหาซื้อกระถางปลูกสมุนไพรจาก เอ็น พี ซี Dryad ให้ตรงตามชนิดที่จะปลูกได้ สมุนไพรในเกมนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด ชนิดตามนี้ Daybloom พบได้ใน Forest จะบานในเวลากลางวัน Blinkroot พบได้ใน Underground จะบานแบบสุ่ม Deadweed พบได้ใน Evil Biome จะบานในคืนจันทร์เต็มดวงหรือ Blood Moon Moonglow พบได้ใน Jungle จะบานในเวลากลางคืน Shiverthorn พบได้ใน Snow จะสามารถบานได้ตลอดเวลา Waterleaf พบได้ใน Desert จะบานในเวลาฝนตก และ Fire Blossom พบได้ใน Underworld จะบานในยามตะวันตกดิน หัวข้อต่อไปนี้จะเป็นความสามารถของยาชนิดต่างๆ เมื่อดื่มมันเข้าไป รวมถึงสูตรในการปรุงพวกมันขึ้นมาจากโต๊ะปรุงยา หนึ่ง Restoration คือ potion ประเภทการฟื้นฟู Lesser Healing Potion ยาฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบ หน่วย ปรุงได้จาก หนึ่ง เห็ด สอง เจล และ สอง ขวดเปล่า Healing Potion ยาฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อย หน่วย ปรุงได้จาก สอง Lesser Healing Potion และ หนึ่ง Glowing Mushroom Greater Healing Potion ยาฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ปรุงได้จาก สาม ขวดน้ำ สาม Pixie Dust และ หนึ่ง Crystal Shard Super Healing Potion ยาฟื้นฟูพลังชีวิต สองร้อย หน่วย ปรุงได้จาก สี่ Greater Healing Potion บวกกับ Nebula Solar Stardust และ Vortex Fragment อย่างละ หนึ่ง อัน Lesser Mana Potion ยาฟื้นฟูมานา ห้าสิบ หน่วย หาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Merchant ในราคา หนึ่ง Silver Mana Potion ยาฟื้นฟูมานา หนึ่งร้อย หน่วย ปรุงได้จาก สอง Lesser Mana Potion และ หนึ่ง Glowing Mushroom Greater Mana Potion ยาฟื้นฟูมานา สองร้อย หน่วย หาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Wizard ในราคา ห้า Silver Super Mana Potion ยาฟื้นฟูมานา สามร้อย หน่วย ปรุงได้จาก สิบห้า Greater Mana Potion หนึ่ง Fallen Star สาม Crystal Shard และ หนึ่ง เขายูนิคอร์น Restoration Potion ยาฟื้นฟูพลังชีวิต เก้าสิบ หน่วย แต่ติด cooldown ยา heal แค่ สี่สิบห้า วินาที ปรุงได้จาก หนึ่ง เห็ด หนึ่ง Glowing Mushroom หนึ่ง Pink Gel และ หนึ่ง ขวดเปล่า สอง Combat คือ potion เกี่ยวกับการต่อสู้ Ammo Reservation Potion ยาเพิ่มโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ใช้กระสุน ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Double Cod และ Moonglow Archery Potion ยาเพิ่มความเสียหายจากธนู สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วธนู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงได้จากขวดน้ำ Daybloom และ Lens Battle Potion ยาเพิ่มอัตราการเกิดของศัตรู ปรุงได้จากขวดน้ำ Deadweed และ Vertebra หรือ Rotten Chunk Calming Potion ยาลดอัตราการเกิดของศัตรู ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Damselfish และ Daybloom Danger Sense Potion ยาช่วยให้เห็นสิ่งอันตรายใกล้ๆ ปรุงได้จากขวดน้ำ Shiverthorn และ Cobweb สิบ อัน Endurance Potion ยาลดความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Armor Cavefish และ Blinkroot Heart Treat Potion ยาเพิ่มระยะการเก็บหัวใจ ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Crimson Triggerfish และ Daybloom Hunter Potion ยาแสดงตำแหน่งของศัตรู ปรุงได้จากขวดน้ำ Daybloom Blinkroot และครีบฉลาม Inferno Potion ยาทำให้ศัตรูใกล้ๆติดไฟ ปรุงได้จากขวดน้ำ Fire Blossom ปลา Farefin Koi และปลา Obsidifish สองตัว Iron Skin Potion ยาเพิ่มพลังป้องกัน แปด หน่วย ปรุงได้จากขวดน้ำ Daybloom Iron Ore หรือ Lead Ore Life Force Potion ยาเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Prismite Moonglow Shiverthorn และ Water Leaf Magic Power Potion ยาเพิ่มความเสียหายเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงได้จากขวดน้ำ Moonglow Deadweed และ Fallen Star Mana Regeneration Potion ยาเพิ่มอัตราการฟื้นฟูมานา ปรุงได้จากขวดน้ำ Moonglow Daybloom และ Fallen Star Rage Potion ยาเพิ่มโอกาส Critical สิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Hemopiranha และ Deadweed Regeneration Potion ยาเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิต ปรุงได้จากขวดน้ำ Daybloom และเห็ด Summoning Potion ยาเพิ่มจำนวนมินเนี่ยนสูงสุด หนึ่ง ตัว ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Variegated Large Fish และ Moonglow Thorn Potion ยาสะท้อนความเสียหาย ปรุงได้จากขวดน้ำ Deadweed และกระบองเพชร Titan Potion ยาเพิ่ม Knockback ปรุงได้จากขวดน้ำ Bone Deadweed และ Shiverthorn Wrath Potion ยาเพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Ebon Coin และ Deadweed Warm Potion ยาลดความเสียหายจากความเย็น ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Frost Minnow และ Shiverthorn สาม Movement คือ potion เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ Feather Fall Potion ยาชะลอความเร็วในการตก ปรุงได้จากขวดน้ำ Daybloom Blinkroot และ Feather Flipper Potion ยาทำให้เคลื่อนไหวได้ในของเหลว ปรุงได้จากขวดน้ำ Shiverthorn และ Water Leaf Gravitation Potion ยาทำให้สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ ปรุงได้จากขวดน้ำ Fire Blossom Deadweed Blinkroot และ Feather Recall Potion ยา teleport player ไปยังจุดเกิด ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Specular Fish และ Daybloom Swiftness Potion ยาเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรุงได้จากขวดน้ำ Blinkroot และกระบองเพชร Teleportation Potion ยา teleport player ไปยังตำแหน่งสุ่ม ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Chaos Fish และ Fire Blossom Water Walking Potion ยาช่วยให้สามารถเดินบนน้ำได้ ปรุงได้จากขวดน้ำ Water Leaf และครีบฉลาม Wormhole Potion ยา teleport player ไปหาเพื่อนร่วมทีม ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Specular Fish และ Blinkroot สี่ Fishing คือ potion เกี่ยวกับการตกปลา Cage Potion ยาเพิ่มโอกาสในการตกได้กล่องลัง ปรุงได้จากขวดน้ำ Amber Moonglow Shiverthorn และ Water Leaf Fishing Potion ยาเพิ่ม Fishing Power สิบห้า หน่วย ปรุงได้จากขวดน้ำ Crispy Honey Block และ Water Leaf Sonar Potion ยาตรวจจับปลาที่ติดเบ็ด ปรุงได้จากขวดน้ำ Water Leaf และปะการัง ห้า Mining คือ potion เกี่ยวกับการขุดเหมือง Mining Potion ยาเพิ่มความเร็วในการขุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรุงได้จากขวดน้ำ Antlion Mandible และ Blinkroot Shine Potion ยาทำให้ player เปล่งแสงสว่างออกมา ปรุงได้จากขวดน้ำ Daybloom และ Glowing Mushroom Spelunker Potion ยาแสดงตำแหน่งของสมบัติและแร่ บอกเลยว่าอันนี้ของดีมาก ปรุงได้จากขวดน้ำ Blinkroot Moonglow และ Gold Ore หรือ Platinum Ore หก อื่นๆ คือ potion ประเภทอื่นที่ไม่ได้เข้าข่ายหัวข้อใดๆข้างบนเลย Biome Sight Potion ยาแสดงตำแหน่งของบล็อกที่ถูกแพร่เชื้อ ปรุงได้จากขวดน้ำ Fire Blossom Blinkroot Moonglow และเมล็ดหญ้า ห้า เม็ด Builder Potion ยาเพิ่มความเร็วและระยะของการวางบล็อก ปรุงได้จากขวดน้ำ Blinkroot Shiverthorn และ Moonglow Gender Change Potion ยาเปลี่ยนเพศของตัวละครเมื่อดื่มเข้าไป ปรุงได้จากขวดน้ำบวกกับสมุนไพรทุกชนิดอย่างละหนึ่งอัน Gills Potion ยาหายใจใต้น้ำ ปรุงได้จากขวดน้ำ Water Leaf และปะการัง Invisibility Potion ยาล่องหนและลดอัตราการเกิดของศัตรู ปรุงได้จากขวดน้ำ Blinkroot และ Moonglow Love Potion ยาแห่งความรักปิ้วๆ ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Princess Fish และ Shiverthorn Night Owl Potion ยาเพิ่มการมองเห็นในตอนกลางคืน ปรุงได้จากขวดน้ำ Daybloom Blinkroot Obsidian Skin Potion ยากันไฟ ปรุงได้จากขวดน้ำ Fire Blossom Water Leaf และ Obsidian Sting Potion ยาแห่งความเหม็น อีเหม็นน่ะ ปรุงได้จากขวดน้ำ ปลา Stinkfish และ Deadweed Lesser Luck Potion ยาเพิ่มโชค ห้า นาที ปรุงได้จากขวดน้ำ Water Leaf Ladybug และไข่มุกขาว Luck Potion ยาเพิ่มโชค สิบ นาที ปรุงได้จากขวดน้ำ Water Leaf Ladybug และไข่มุกดำ Greater Luck Potion ยาเพิ่มโชค สิบห้า นาที ปรุงได้จากขวดน้ำ Water Leaf Ladybug และไข่มุกสีชมพู จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป potion หวังว่าเพื่อนๆที่สนใจในการ craft ยาจะชอบและถูกใจกันนะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองกินยาสู้กับบอสก็อย่าลืมไปลองใช้กันล่ะ แล้วมาบอกกันด้วยนะว่ามันสู้ง่ายขึ้นหรือเปล่า หรือใส่เดี่ยวแบบไม่พึ่งยาก็ easy อยู่แล้ว สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันเอาไว้นะ และถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย